สวัสดีครับ วันนี้นะครับมันจะเป็นคลิปที่สั้นๆเลยนะครับ ง่ายๆมากๆนะครับ ในการทำภาพจากภาพธรรมดาก็คือภาพนี้นะครับเป็นภาพ texture ธรรมดา กลายเป็นภาพที่มีมูลค่าเป็นหลักพันบาท มูลค่าเป็นหลักพันบาทในที่นี้ผมหมายถึงว่าหลายๆคนเห็นภาพ background สีดำผมไหมอ่ามันก็จะเป็นแนวแนวเดียวกับภาพแนว background สีดำ ที่เกิดจากภาพแบบนี้นะครับอ่ะลองดูว่าผมใช้กี่คลิกในการเปลี่ยนภาพนะครับ เพราะว่าถามว่าส่งไปแบบนี้มันมีโอกาสที่จะขายได้ดีเหมือนกัน แต่ของผมเฉพาะในพอร์ตของผมเนาะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ texture อย่างเงี้ยขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ภาพนี้เหมือนจะเบลอนิดนึง แต่ผมไม่เคยทิ้งภาพเบลอ ผมจะลองทำอย่างนี้ก่อน ขั้นแรกเราไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ blur นะครับ หลังจากนั้นไปที่เอ่ออ่านว่าอะไรอะ Gaussian Blur ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คลิกเดียว ตอนแรกนี่เรามาปรับตรงนี้ เรามาปรับให้มันเบลอนะครับ ตามความเหมาะสมอยากที่อยากได้ได้เลย ทุกคนนะ นี่ ปึ้ง แล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วครับ ใครที่บอกว่า ดิฉันกับผมทำกราฟิกไม่เป็น แล้วจะขายภาพเหล่านี้ได้ยังไง จะมาแต่งภาพได้ยังไง ถ่ายภาพมาแล้ว จะทำได้ยังไง แค่นี้จริงๆครับ ทุกวันนี้ที่ผมมีค่าขนมเดือนละ สองสามพัน สี่ห้าพัน ห้าหกพัน บ้าง แต่ในแต่ละเดือนผมทำแค่นี้จริงๆครับ เพียงแต่ว่า ผมสม่ำเสมอ ผมก็ส่งไปเรื่อยๆ แบบนี้ส่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าของผมก่อนของผมก่อน background สีแบบนี้ออกทองทองออกสีเหลืองออกสีดำเนี่ยของผมจะขายดี แต่ของอื่นของคนอื่นก็ลองส่งไปหลายๆสีดูก่อนนะครับ ลองส่งไปหลายๆสีดูก่อน เพราะว่าแต่ละพอร์ตผมว่านะสีที่ขายดีเนี่ยไม่น่าจะเหมือนกันทุกคนนะครับ ก็ลองส่งไปดู แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าอ่ะของฉันเนี่ยสีเนี้ยลองส่งไปแล้วขายไม่ได้ แต่เป็นสีอื่นที่ขายได้ แต่ว่าทำไงดีเราเป็นสีมาแบบวัตถุมันเป็นสีทองอย่างเงี้ยเราจะทำไง เราก็ไปตรงนี้นะครับ นี่ข้างล่างที่เป็นลูกกลมๆตรงนี้อ่ะ create new fill or or adjustment layer ตรงนี้เลยครับ <coughs> หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกที่ hue and saturation ข้างบนเลยครับ เลือกเอาเลยครับ นี่เห็นไหมมันก็จะย้อมให้ตามที่เราต้องการนะฮะ แค่นี้เองครับผม แค่นี้เลย เดี๋ยวเราขออนุญาตย้อนกลับนะ ตอนจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ทำง่ายๆ แต่ผมอาจจะอธิบายยาวนิดนึงเพื่อให้ทุกคนแบบได้เข้าใจนะว่าเออที่มาที่ไปมันอะไรเงี้ย อ่ะผมเปิดตัวไฟล์ ไฟล์ original ก็ไฟล์ดั้งเดิมมันก่อนอ่าอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ทุกคนดูว่าผมถ่ายมายังไง ผมถ่ายตรงกลางเห็นไหมครับมันมีแสงลงเป็นช่องพอดีเห็นไหม แสงมันจะไม่สม่ำเสมอก็คือว่าข้างๆอาจจะโดนแสงน้อยกว่าสีมันจะเลยทึบกว่านะครับสีมันจะมืดกว่านั่นเอง ผมถ่ายมาค่อนข้างโอเวอร์เห็นไหมครับรายละเอียดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมวงให้ดู รายละเอียดตรงเนี้ย รายละเอียดตรงเนี้ยครับตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันจะเป็นสีสว่างกว่าใช่ไหม แล้วตรงแถวๆตรงนี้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 ทั้งภาพด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ทั้งหมดเนี่ยมันจะมืดกว่าเห็นไหมครับผมตั้งใจถ่ายแล้วผมเห็นแล้วว่ารูปเนี้ย มันมีแสงที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักษณะเด่นทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันคือจุดตรงกลางตรงนี้นะครับที่มันจะเป็นลักษณะเด่นภาพที่คลีนคลีนสะอาด แล้วถือว่าดีแต่ถ้ามีผมสำหรับของผมนะถ้ามีเอกลักษณ์หมายถึงมีจุดที่ เรียกความสนใจได้ ในภาพอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เหมือนมีมูลค่าดีกว่านะครับขายได้มากกว่าประมาณนั้น ในพอร์ตผมเองนะความคิดส่วนตัวผมเองประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องคิดมากเลยว่าอ้าวถ้าให้มานั่งทำกราฟิกเองอย่างเงี้ยเออมันทำยังไงนะอะไรเงี้ยก็ทำแค่นี้ครับถ่ายวัตถุอะไรมาก็ได้ แล้วก็ตรงเนี้ยผมเห็นผมตั้งใจเลยถ้าแสงมันลงอย่างเงี้ยผมว่าผมเอามาทำภาพเบลอแล้วมันสวยและสุดท้ายมันก็สวยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแค่นี้นะครับหากอธิบายอะไรวกไปวนมาก็ต้องขออภัยนะครับผมเป็นคนพูดไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเรียบเรียงคำพูดไม่เก่งนะครับแต่ก็พยายามเอาความรู้เท่าที่พอจะมีมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ